เฮ้ อากาศที่นี่หนาวมาก ตอนนี้กำลังเดินเที่ยวอยู่กับแม่นะคะ ให้ดูรอบๆ ว้าว นี่เรากำลังจะข้ามไป เดินเล่นที่ตึกชิบูย่าร้อยเก้าเมน เพราะว่าเดินตึกผู้หญิงเรียบร้อยแล้ว คนเยอะมาก คนเยอะมาก คิดถึงทุกคนเลย อากาศประมาณ ตอนนี้อากาศประมาณเท่าไหร่แม่สิบกว่า
ไม่ ไม่รู้อะแต่หนาว
สิบกว่า นะฮะ รอข้ามถนนอยู่ ใช่ค่ะพี่ปิ๊กหนาวปากม่วงเลยค่ะพี่ปิ๊ก จะตายแล้วค่ะพี่ปิ๊ก หนุ่มๆไม่มีค่ะป้าติ๊ก ฮัลโหล Bangkok girl อ่าข้ามถนนกันดีกว่านะฮะ นี่คนเยอะมากแต่ว่าเขาไม่เดินชนกันเลยนะ เก่งมาก เรากำลังจะไปที่ตึก ด้านนู้น นะคะ ว้าว ลมไม่พัดได้ไหม กลัวไม่เห็นตา <laughs> พี่ปิ๊กบอกว่าที่มาลดีฟร้อนเฮียเฮียเลยค่ะ
ร้อนเย็น ที่นี่
ทำไมไม่ไลฟ์บ้างวะปิ๊ก เออ ต้องไลฟ์นะเว้ย เราอยู่ต่างประเทศนะเว้ย โอ้นี่ทาปากม่วงนี่คนมองปากมากกว่ามองหน้าอีกเลย อายไหมไม่อายค่ะ ชาติหนึ่งได้ทำทีหนึ่ง สวยเหรอ อุ๊ยเอาไปเลยค่ะปิ๊กเพลงได้หมดนะคะได้หมดอยู่แล้วเป็นแฟนกับฉันไม่ต้องวุ่นวาย ได้หมดอยู่แล้วไม่ต้องไปคิดอะไรมากมาย ไม่ต้องไปเปิดไปเปลี่ยนความคิดให้ฉันชอบใจ เรื่องเดียวที่ขอเธอทำได้ไหมเธอรักฉันคนเดียวอ๋อ
โย โย
เฮ้ยโยอะไร โยอะไรวะไม่เข้าใจเลย
ฮิปฮอป โอ้ยคนเยอะมาก
ดูดิคนเยอะมากเลยเดี๋ยวให้ดู นะ นี่นี่นี่เรากำลังมาตรงนี้นี่นี่ นี่นี่ให้ดู โอ้เยอะมาก ได้ค่ะเดี๋ยวเข้าไปดูใน ไอ จี นะคะพี่ปิ๊กค่ะโอเคตอนนี้ขอเดินเข้าห้างก่อนนะคะ เดี๋ยวคุยกันใหม่ค่ะ